สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมก็จะได้มาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นนะครับ ก็จะเป็นความรู้เรื่องเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ สี่อันดับราคาแพงนะครับ ที่จะมาแนะนำให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ก็ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จนจบคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะครับ แน่นอนครับถ้าพูดถึงเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นที่พอที่จะคุ้นเคยดีหรือว่าจะทราบดีหรือว่าอาจจะมีอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะได้พบเจออยู่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รุ่นที่ถือว่ายังใหม่ๆแบบรุ่นนี้นะครับ ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างอยู่หนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ในสมัยรัชกาลที่เก้าที่ผมจะไม่ให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ที่สี่อันดับราคาแพงนะครับ จะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับ ก็คอยติดตามรับชมนะครับ ชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย บล็อกตัวหนังสือบางนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าบล็อกตัวหนังสือบางนั้นนะครับ สังเกตนะครับ ขีดจะชี้ลงตรงกลางพอพานนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ อันดับที่สองนะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญปกติเลยนะครับ แต่ว่าจำนวนการผลิตน้อยนะครับ จึงทำให้มีราคาแพงนะครับ เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ อันดับที่สาม เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นเหรียญแบบหมุนเวียนปกติเช่นกันนะครับ แต่ว่าจำนวนการผลิตนั้นน้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทเช่นกันนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ อันดับที่สี่ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สีทองเหลืองนะครับ หรือว่าแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น ก็จะเป็นสีทองแดงนะครับ และก็เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แต่เหรียญที่มีราคา มีการได้พบเจอนะครับ ก็คือจะเป็นสีทองเหลืองนะครับ และก็เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ มีราคาแพงเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ราคาที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับ อาจจะมีขึ้นมีลงภายในวันข้างหน้านะครับ